อย่างนั้นเหรอไทเปใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon Friend เจ็ดเก้าหกห้ากันด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกมไอภาคใหม่กันอีกแล้วนะครับผม ผมมาอยู่ในโหมดสามรุมหนึ่งไทเปนเองนะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ
Triple, triple.
สามเท่า
ก็ จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยซึ่งภาคนี้นะครับผมเล่นในอ่าภาค หกจุดหนึ่งสอง นะครับมาอัปเดตมาใหม่อีกแล้วไปดูกันเลยดีกว่ามามาลุยกันนะครับขอเขาเล่น easy กันแล้วกันนะครับผมขออ่ายังไม่เสี่ยงไป normal หรือ hard นะฮะ เออไปทาน normal หรือ hard นะฮะสงสัยผมคิดว่าผมคงไม่รอดแน่นอนนะครับผมในถ้าสามตัวขนาดนี้นะฮะมาแล้วนะครับมาดูกัน ขอดูก่อนอายโอ้ อย่างงี้เลยเลยจะรอดไหมครับเนี่ยโอ้ยเฮ้ยฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วเฮ้ยสามรุมหนึ่ง ต้องแบ่งจอดูอะทุกคนเฮ้ยมานี่ โอ้จะรอดไหมคะเนี่ยสามรุมหนึ่งโอเคเจอเรื่อยโอเคเดี๋ยวนะเจอแบบว่า มาชั้นเดียวกันสามตัวเลยเปล่าบอกไม่ใช่อย่างนั้นไม่เช่นนั้นผมจะร้องกะผมจะร้องไห้เฮ้ยโหรูปภาพรูปดำซะเหลือเกินโอเค วันนี้นะฮะเราอยู่ชั้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมต้องรีบเก็บถุงแล้วนะฮะมันเร็วเราก็ต้องเร็วตามนะครับตอนนี้ เราต้องรวดเร็วกับมันให้ได้นะครับโอเคสามรุมหนึ่งกระหือกระสือกระสือ กระสือกระสือเอ่อกระสือไปทางนี้ กระสือทางนี้เอ้ยอะไร ไปอะไร มันกระพริบ มันกระพริบไปกระสือกระสือชาลีกูดบอยโอ้ เฮ้ย โอ้โหโอ้ย แปดถุงแล้วนะครับเราก็เก็บถุงที่เก้ามันอยู่ไหนกันหมดอ่ะ เฮ้ยมันมานั่งเก้าอี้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 ดูหมาดูหมาผมเกือบผมเกือบโอเค ผมจะต้องรอให้ได้ สามตัว ก็มาดิวะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เฮ้ยอีกสองถุงแล้วก็มาเก็บข้างนอกดิ ใช่ นี่ไง สิบเอ็ดสิบสองเรียบร้อยรอดแล้วแม่ดูเป็นที่ระลึกหน่อย สุดยอด โอ้โห มีผ่านใกล้ทางกันด้วยนะครับ โอเค ไปออก โอ้โห สุดยอด เนี่ยสามรุมหนึ่ง มันผ่านไปได้แล้วแล้วชาลีกูดบอย ใช่ มันผ่านไปแล้ว เราก็ปล่อยมันไป ฉันยังไม่ได้กินอะไรจากมันเลย ฉันอยากให้มันมาอีกหนึ่งรอบ
เฮ้ยฉันก็อยากให้มันมาอีก ฉันมันไส้มัน มันไม่เอาอะไรมาให้ฉันกิน ฉันหิว
โอ้ย ก็จริงนะก็กูดบอย ตอนข้างหน้าเราจะต้องหักกักมันไปไว้ให้ได้ ใช่แล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะพวกเรา เย่ไปกัน โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ